王老师教中文。
How are you?
สบายดีไหมใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
你好吗？
你好吗
你
你
好
好
吗？
吗
เนอีหนี
เนอีหนี
นี่แปลว่าคุณ
หนี
you
อืม
คือเอา好
ฮอเอาหาว
好แปลว่า good ดีมา
มา
มาแปลว่า
ไหม
ไหมโอเค然后คุณสบายดีคุณสบายดีไหม你好吗
你好吗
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 โอเค how are you?
คุณสบายดีไหม你好吗
ว้าวจำได้แล้วเก่งมาก
อืม谢谢。
<laughs>